คุณมีช่วงเวลาพิเศษเพียง 9 วัน ที่จะทำให้ชีวิตคุณ perfect มากขึ้น 9 วันที่คุณสามารถเป็นเจ้าของบ้านหรูหลังใหม่ ให้เนื้อที่ใช้สอยที่มากกว่าด้วยราคาพิเศษสุดๆ 9 วันที่ให้คุณเลือกทาวน์โฮมบนทำเลเมือง พร้อมเงื่อนไขการเงินง่ายๆ ผ่อนสบาย ดอกเบี้ยต่ำ และเพียง 9 วันกับคอนโดตกแต่งครบ ทั้งเฟอร์นิเจอร์ ทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้า ในราคาล้านกว่าๆเท่านั้น พบข้อเสนอ ราคา และทำเลดีๆ ที่ใครก็อยากเป็นเจ้าของ ทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม และ condominium รวม 30 โครงการทั่วกรุงเทพ Perfect Big Day ข้อเสนอสุด Perfect เพียง 9 วัน พบกัน 17-25 สิงหาคมนี้